Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ทั้งเสาร์และอาทิตย์บ่ายสามโมงเป็นต้นไป เราพบกันที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS ได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอา พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้ใช้งานได้แล้ว เชิญได้เลยนะครับ และที่สำคัญเป็นขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับ ส่วนการติดต่อกับเราโดยตรงก็ทำได้สองวิธี วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับ มีข่าวดีมาบอกครับคุณผู้ฟังครับ งานสัมมนาดีๆที่มีชื่อว่า Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี จัดโดยบริษัท ดี ซี Creation สนับสนุนโดย Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน และ Iris Cloud by Cat นะครับ ขอบคุณกาแฟดิโอโร ขอบคุณเบนซ์สตาร์แฟกผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ขอบคุณสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยนะครับ สำหรับงานนี้ครับ Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ เสาร์ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไป ณ ชั้น สามสิบ อาคาร Cat Tower ถนนเจริญกรุงนะครับ เป็นการรวบรวมเอา ห้า กูรูขั้นเทพ ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน เอส เอ็ม อี และ Startup มาขึ้นเวทีพร้อมกันในวันเดียวนะครับ นำโดยพี่เหม็งคุณสุรชัยชาญอนุเดช ผู้ก่อตั้งและเจ้าของ Santa Fe Steak นะครับ และก็ร้านอาหารมิสเตอร์เหม่งด้วย จะมาคุยในหัวข้อ สร้างแบรนด์อย่างไรให้ strong ครับ พี่เหม็งถนัดมากกับหัวข้อนี้ เอาไปปรับใช้ได้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทุกประเภท ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจร้านอาหารเท่านั้นนะครับ มนุษย์เงินเดือนก็ต้องฟังด้วยจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าอยู่ในองค์กรก็จำเป็นต้องสร้างแบรนด์ ท่านต่อมาครับก็คือเจ๊จง คุณจงใจกิจแสวง เจ้าของร้านหมูทอด เจ๊จง หมูทอดเงินล้านนะครับ เจ๊จงจะมาคุยให้ฟังว่าอะไรคือเทคนิคนะครับ ขายของยังไงให้ได้ใจลูกค้า และเจ๊จงใช้โซเชียลมีเดียอย่างไร ในการสร้างยอดขายให้กระฉูดนะครับ ตามด้วยพี่แจ็คอรุณสวัสดิ์ ดอท คอม คุณกิตินันท์อนุพันธ์นะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Anywhere to Go เจ้าของแอปพลิเคชัน เคลมดิ เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่ได้รับเงินสนับสนุนโดยตรงจาก Silicon Valley ครับ เป็น เอส เอ็ม อี ที่ Transformer มาเป็นสตาร์ทอัพสร้างการเติบโตได้แบบก้าวกระโดด ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเอง รวยเร็ว รวยไวด้วยนวัตกรรม ทำอย่างไรจาก เอส เอ็ม อี มาเป็นสตาร์ทอัพ อะไรคือรวยด้วยนวัตกรรม พี่แจ็คคุณกิตินันท์อนุพันธ์นะครับ จะขึ้นมาพูดบนเวที คิวต่อมาครับ ท่านรองสุรชัยกัมพลานนท์วัฒน์รองกรรมการผู้จัดการ เอส เอ็ม อี Bank นะครับ จะมาให้เทคนิคว่ากู้แบงก์ยังไงให้ได้เงินนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านดรดนันท์สุภัทรพันธ์ จากทางกสทโทรคมนาคม จะมาคุยให้ฟังว่า Strong Marketing by Smart Solution ทำอย่างไร จะติดปีกให้กับทั้ง เอส เอ็ม อี และ Startup ได้อย่างไร โดยใช้ Solution ต่างๆ น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญนะครับ งานนี้ดีแล้วก็ฟรีด้วยนะครับ สำรองที่นั่งด่วนนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้วคิดว่าวันจันทร์จะเป็นวันเปิดรับสมัครวันสุดท้ายนะครับ สอบถามเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งด่วน รับจำนวนจำกัด และไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีเดียว ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับสำหรับสัมมนา Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี เสาร์ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปที่ชั้น สามสิบ อาคาร Cat Tower ที่ถนนเจริญกรุงเชิญได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ส่วนช่วงนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงที่ สาม ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ช่วงนี้ขอบคุณปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ ปตท.สผ.ได้รับรางวัล ไอ เอส โอ สองสองสามศูนย์หนึ่ง รับรองมาตรฐานการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจในระดับสากลด้วย เพื่อเป็นการรับรองว่า ปตท.สผ.มีระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจที่มีประสิทธิภาพในระดับสากล ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทางปตท.สผ.
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปเจาะลึกหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ผลประกอบการไตรมาส สี่ทับห้าแปด คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสจำกัด คุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณอุษณีย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ผลประกอบการไตรมาส สี่ทับห้าแปด คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบถ้วนค่ะ
ผลประกอบการส่วนใหญ่เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ตามคาดนะคะ มียกเว้นแบงก์หนึ่งก็คือกรุงไทยนะคะ เราประเมินเขาต่ำเกินไปนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยเขาน่าจะมีทำสำรองเพิ่มขึ้นนะคะที่คิดแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเวลานักวิเคราะห์ดูเนี่ยก็จะเอาสำรองทั้งหมดที่แบงก์ตั้งไปสะสมมาเทียบกับ
อ้าว ครับ
เอ็น พี แอล นะคะ
ครับ
อันนี้ยังต่ำกว่าแบงก์ใหญ่อื่นๆ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะทำต่อเนื่องนะคะ
อืม
แต่ว่าไตรมาสสี่เนี่ยแบงก์ก็ตั้งตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขกำไรก็เลยออกมาดีกว่าคาดค่ะ
ครับ อืม เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นผมไล่เลียงดูแบงค์ใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับ ขอไปดูธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือ เค-Bank กันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เค-Bank ผลประกอบการไตรมาส สี่ทับห้าแปด ออกมาสวยหรือไม่สวยครับ
ก็ออกมาไม่สวยค่ะติดลบลงไปเนี่ยเกือบ
อ่า
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยเป็นผลจากแบงค์เนี่ยทำสำรองเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ทั้งจากเรื่องของ เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จากเรื่องของปี ห้าเก้า นะคะ แบงก์ก็มองว่าเศรษฐกิจยังฟื้นตัวล่าช้า ก็เลยปรับนโยบายการตั้งสำรองเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ ถ้าดูเฉพาะผลประกอบการไตรมาส สี่ เนี่ยไม่ค่อยสวย
ไม่สวยค่ะค่ะ
นะฮะปรับลดลงถ้าเทียบกับไตรมาส สาม ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามองปี ห้าแปด ทั้งปีของกสิกรไทยล่ะครับ
ติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าแบงค์เนี่ยมีการปรับนโยบายสำรองเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
ตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สาม เพราะฉะนั้นกำไรครึ่งหลังเนี่ยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะตัวเลขทั้งปีเลยออกมาไม่สวยค่ะ
ครับ อ่า อ่า ถ้าเปรียบเทียบระหว่างปี ห้าเก้า กับปี ห้าแปด ธนาคารกสิกรไทยเนี่ย ปี ห้าเก้า มีโอกาสจะดีกว่าปี ห้าแปด ไหมครับ
คือเรามองอย่างนั้นนะคะ ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้หวือหวานะคะก็
อืม ดีขึ้นแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ ไม่ ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าบอกเยอะก็ไม่จริงนะคะ
ครับ นะ อันนี้คือ เอาลุค ของแบงก์กสิกรในปีนี้ปี ห้าเก้า นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ ขยับมาอีกแบงก์หนึ่ง แบงก์ใหญ่เช่นเดียวกัน เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ผลประกอบการไตรมาส สี่ทับห้าแปด ออกมาตามเป้าไหมครับ
ตามเป้าค่ะ ดีเลยค่ะ เพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยแบงค์ทำสำรองของตัว เอส เอส ไอ ไปเยอะแต่ว่าไตรมาสสี่เนี่ยเราไม่มีภาระตรงนั้นละ สำรองก็จะลดลงมาเป็นปกติ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้กำไรดีขึ้นนะคะ
ครับ นะ กำไรดีขึ้นด้วยเหตุผลชะนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วถ้ามองทั้งปี ห้าแปด ของ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ล่ะครับ
ทั้งปี ห้าแปด เนี่ยก็ยังติดลบไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองห้า ห้าห้าเจ็ด
อืม
ค่ะ เพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยเราทำสำรอง เอส เอส ไอ ไปนะคะตรงนั้นก็เลยได้รับผลกระทบเยอะ
ครับ อืม
ตัวเลขทั้งปีก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
จากประเด็นหนี้เสียจาก เอส เอส ไอ นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถึงขนาดกำไรสู้ปี ห้าเจ็ด ไม่ได้ แต่ถ้าเทียบกำไรปี ห้าแปด ทั้งปีของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย ดูเหมือนว่ามีสิทธิ์เป็นแชมป์ผลประกอบการกำไรสูงสุดสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราด้วยหรือเปล่าครับคุณอุษณีย์
อ่าด้วยค่ะ ถ้าในบรรดาแบงค์ทั้งหมดเนี่ย เอส ซี บี ก็มีผลประกอบการที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปเทียบกับบริษัทในตลาดด้วยบังเอิญในปี ห้าแปด เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนก็อาจจะพูดกันถึงกลุ่มปตท.ใช่ไหมคะแต่เนื่อง
ปตเอ่อถ้าปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดปตท.น่าจะเป็นแชมป์นะ
ค่ะ ค่ะ แต่เนื่องจากราคาน้ำมันมันตกลงมาเยอะนะคะก็อาจจะสูญเสียแชมป์ไป
อ่า ครับ
กลายเป็น เอส ซี บี ก็ขึ้นมาอันดับหนึ่ง
ครับ เอส ซี บี นี่น่าจะเป็นแชมป์กำไรสุทธิสูงสุดในตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไปเทียบกับปี ห้าเจ็ด แล้วเนี่ยปรากฏว่ากำไรสู้ปี ห้าเจ็ด ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวแล้วเอาลุคของ เอส ซี บี ในปีนี้ปี ห้าเก้า แนวโน้มจะเป็นยังไงครับ
ภาพจะคล้ายๆ K-Bank นะคะ เพราะว่าจริงๆการเติบโตเนี่ยก็มองว่าในส่วนของสินเชื่อเองก็ไม่ได้โตหวือหวาอะไรภายใต้สภาพเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของตัวเลขสำรองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าเรามีสำรองพิเศษของ เอส เอส ไอ นะคะ ปีนี้ก็คงลดลงนะคะก็
ปีนี้ตัวโล่งขึ้น
โล่งขึ้นก็กำไรก็จะโตมากกว่า K-Bank ด้วยเหตุนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจหลักในภาพรวมเรื่องการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
พวกค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้เนี่ยภาพจะคล้ายๆกันค่ะ
ครับ ครับนะก็อาจจะโตได้แต่ไม่หวือหวามากนักในปีนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทาง เอเชีย Plus เนี่ยให้ราคาเป้าหมายปีนี้ของ เอส ซี บี ไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทสำหรับเอส
ค่ะ
ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นราคาเป้าหมายของปี ห้าเก้า นะครับ
ค่ะ
เอาละครับขยับมาถึงอีกแบงก์หนึ่งแบงก์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ บี บี แอล แบงก์กรุงเทพผลประกอบการไตรมาส สี่ทับห้าแปด สวยหรือไม่สวยครับ
ไม่สวยค่ะ ออกมาเนี่ย
<laughs> เต็มๆเลย
ค่ะ ติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่สามนะคะหลักๆแล้วเนี่ยมาจากสำรองที่เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
เหตุผลเดียวกับ K-Bank เลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้น
อืม
สอง ก็คือยังไม่มั่นใจเศรษฐกิจปีนี้ก็เลยปรับนโยบายสำรองใหม่นะคะ
ครับ
ก็ใส่ไปเต็มที่เลย ก็เลยทำให้ไตรมาสสี่เนี่ยออกมาลดลงจากไตรมาสที่สามค่ะ
ครับแบงก์กรุงเทพถูกมองว่าเป็นแบงก์ที่ conservative อยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องการตั้งสำรองก็ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วทั้งปี ห้าแปด ของแบงก์กรุงเทพล่ะครับ
ทั้งปีเนี่ยตัวเลขติดลบไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จากปี สองห้าห้าเจ็ด
ครับ
นะคะ หลักๆแล้วก็จากสำรองที่เพิ่มขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ส่วนตัวธุรกิจหลักอื่นๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างภาพจะทรงๆนะคะจากปี
อืม
สองห้าห้าเจ็ด ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
ก่อนจะถามเอาลุกของแบงก์กรุงเทพในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขอให้คุณอุษณีช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ยก็ไปเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อของแบงก์กรุงเทพกับกลุ่มทีวีดิจิตอลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปออกแบงก์การันตีให้กับคุณติ๋มทีวีพูน่ะ ช่องไทยทีวีเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าท้ายสุดเนี่ยเรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไร จะมีการถูกริบแบงก์การันตีไปใช้หนี้แทนเจ๊ติ๋มหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่าคดียังไม่สิ้นสุด เพราะมีการร้องต่อศาลปกครองด้วย สำหรับประเด็นเนี้ยที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยสินเชื่อกับทีวีดิจิตอล รวมทั้งการออกแบงก์การันตีให้กับช่องไทยทีวีเนี่ยจะกระทบยังไงกลับมายังแบงก์กรุงเทพบ้างไหมครับ คุณอุษณีครับ
ก็มีประชุมนักวิเคราะห์นะคะก็ได้รับฟังความเห็นนะคะ
ครับ
จากทางแบงค์เนี่ย ก็ชี้แจงในกรณีนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
process ยังเป็นเรื่องของลูกหนี้ ก็คือไทยทีวีกับกสทช.
ครับ
นะคะ เพราะว่าเขาก็ไปร้องศาลปกครองเนี่ย
ใช่
ก็น่าจะเป็นประเด็นของสองรายนั้นนะคะ มันยังมาไม่ถึงแบงค์นะคะ เพราะว่า
ครับ
เขาก็ขอให้เรียกว่าคุ้มครองหลักประกันไว้ก่อน ห้ามใครเอาหลักประกันนี้เนี่ยไปจำหน่ายหรือจ่ายโอนอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อันนี้คือประเด็นที่คุณติ๋มเนี่ยร้องต่อศาลปกครอง
ถูกต้องค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบงค์นะคะ ก็ต้องรอให้มันมีคำตัดสินหรือความชัดเจนจากศาลออกมา
ต้องรอให้คดีถึงที่สุดซะก่อน
อ่าค่ะ ใช่ เราก็เราก็ไม่รู้ว่า process เนี่ยมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ
อืม
ก็ตอนนี้สำหรับแบงก์เองเนี่ยสิ่งที่เป็นความกังวลหลักของนักวิเคราะห์เลยเนี่ยก็คือการที่จะต้องไปปล่อยสินเชื่อให้กับทางกสทช.เพราะว่าลูกหนี้เราเนี่ยก็เป็นหนี้กับกสทช.อยู่นะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ต้องปล่อยสินเชื่อเนี่ยให้กับลูกหนี้ที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะในอนาคตเขาจะจ่ายคืนกลับมาให้เราได้หรือเปล่า
ครับ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะโล่งอกไปเปลาะหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยไปดูคำตัดสินสุดท้ายเนี่ยว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ภาพก็ยังเป็นอย่างนี้นะคะ รอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ภาพจะออกมาเป็นยังไง
แบงก์กรุงเทพออกแบงก์การันตีให้ไทยทีวีประมาณสักเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านใช่ไหมครับ
คือในแบงก์การันตีเนี่ยมันจะรวมถึงการปล่อยสินเชื่อในอนาคตด้วยการให้เนี่ยมันเป็นทั้งแพ็กเกจเลย
อืมอืม
นะคะ ก็อยู่ในวงเงินประมาณเท่าที่บอกมาเนี่ยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยมันจะโยงมากระทบถึงแบงก์กรุงเทพไหมครับคุณอุษณี
คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะก็
ยังโยงไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึง
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ยังไม่นำเรื่องนี้ไปคำนวณถึงราคาเป้าหมายของแบงก์กรุงเทพถูกไหมครับ
อ่าไม่เกี่ยวค่ะ ยังไม่ได้มี concern ไปถึงเรื่องของ เอ็น พี แอล ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับไปดู outlook ของแบงก์กรุงเทพในปีห้าเก้าจะเป็นยังไงครับ
ภาพก็ยังบอกว่าเหมือน K-Bank กับ เอส ซี บี เลยค่ะปีนี้เนี่ยเรียกว่าแบงก์ตั้งการ์ดสูงนะคะก็สินเชื่อก็ไม่ได้โตเยอะ
ครับ อืม ครับ
นะคะ ก็รอครึ่งหลังเหมือนกันนะคะ ว่า มาตรการของภาครัฐเนี่ยออกมาเนี่ยเรามีความคาดหวังบวกกับตรงนั้น แต่ว่ามันจะเร็วอย่างที่คิดไหม
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่รอดู เพราะฉะนั้นเนี่ยบนสิ่งที่แบงก์ประเมินได้จากตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เติบโตแบบไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะคะก็เป็นไปตามเศรษฐกิจไปก่อนละกันตาม
ครับ
จี ดี พี growth เนี่ยค่ะ
ครับ outlook ของแบงก์กรุงเทพปีนี้ปี
ค่ะ
ห้าเก้า ก็คือโตได้แต่ไม่หวือหวานะครับ
ไม่หวือหวาค่ะ
ทาง เอเชีย พลัส เนี่ยให้ราคาเป้าหมายแบงก์กรุงเทพ บี บี แอล ไว้เท่าไหร่ครับ
ให้ไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ตอนนี้อาจจะเกินแฟร์ไปแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีการขยับขึ้นมานะคะ
ครับนะให้ราคาเป้าหมายไว้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะราคาในกระดานนี้มันทะลุแล้วใช่ไหม
หนึ่งร้อยหกสิบกว่าค่ะเกินแล้วค่ะ
นะ เกินแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงยังไม่ recommend ซื้อใช่ไหม
ยังค่ะ ยัง
อ่าเพราะว่าราคาในกระดานมันทะลุราคาเป้าหมายมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับแบงก์กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เอาละครับมาดูครับว่าในหุ้นกลุ่มแบงก์ทั้งหมดในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส โดยคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์นะครับแบงก์เด่นๆหุ้นเด่นๆในกลุ่มนี้เนี่ยผมขอไม่เกินสองแบงก์ครับทาง เอเชีย พลัส เนี่ยจะให้แบงก์ไหนบ้างครับคุณอุษณีย์ครับ
แบงก์ใหญ่เราเลือก K-Bank นะคะ ก็ปีนี้อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะคะแต่ก็เชื่อนะคะว่าด้วยโครงสร้างสินเชื่อของเขาเนี่ยที่เรียกว่ากระจายตัวดีนะคะก็ส่วนใหญ่เวลาดูแบงก์เนี่ยก็จะดูว่ามีรายใหญ่นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็สินเชื่อกลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วก็สินเชื่อรายย่อยเนี่ย
ครับ
ภาพมันออกมาค่อนข้างสมดุลนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าอย่างครึ่งหลังเนี่ยถ้าเม็ดเงินลงทุนของภาครัฐลงมาเนี่ยสินเชื่อรายใหญ่ก็จะกลับมา
อืม
เอส เอ็ม อี ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้การเติบโตของ
ครับ
K-Bank เนี่ยกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ
อืม
แล้วก็ศักยภาพในการหาค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะดีกว่าแบงก์อื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดแข็งหนึ่งที่เราชอบ
ครับ
K-Bank นะคะ
ครับทาง เอเชีย พลัส เนี่ย recommend ซื้อถือหรือขายหุ้นของ K-Bank ครับ
ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมครับ
สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
ซื้อ K-Bank ด้วยราคาที่เหมาะสมสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
ระดับราคาในการเข้าซื้อเนี่ยซื้อช่วงไหนดีครับ
ตอนนี้ราคาในกระดานก็ยังมีอัพไซด์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคานี้ก็เข้าลงทุนได้
ครับ ซื้อได้แถวๆราคาในกระดานประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับและคอมเมนต์ซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรกของกลุ่มแบงก์ก็คือ K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับแล้วตัวที่สองตัวสุดท้ายแล้วครับคุณอุษณีย์ครับ
ค่ะ ยังเลือกแบงค์นี้ให้อีกเหมือนเดิมนะคะ แบงค์ไซส์กลางนะคะ คือ ที แคป ทุนธนชาติ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ถ้าเราบอกกำไรแบงค์โตไม่ได้หวือหวานะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะโตได้สูงกว่าทั้งกลุ่มที่มองไว้ ก็คือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
เหตุผลเนี่ยก็อย่างที่ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบงค์มีการปรับระบบข้างใน
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลด เอ็น พี แอล ลงมาตอนนี้เรียกว่าแข่งกับแบงก์ใหญ่ได้สบาย
อืม
ซึ่งเวลาเราลด เอ็น พี แอล ลงมาเยอะๆเนี่ยสำรองเราก็จะเบาตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะไม่ได้เป็นภาระที่หนักอะไรละ
ครับ อืม
นะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่เขาปรับระบบข้างในแล้วก็เอาเงินฝากต้นทุนต่ำเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยปีนี้ก็ยังมองว่ายังเป็นปีที่เห็นสเปรดเนี่ยหรือว่าตัวส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังเพิ่มขึ้นได้อยู่จะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าก็อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้กำไรเนี่ยยังเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เข้ามาระยะหลังๆนะคะคือการเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือตัวแบงก์โนวาสโกเชียนะคะ
อืม ครับ ครับ
ที่ถือหุ้นอยู่ใน T-Bank เนี่ยสัดส่วนก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นนโยบายของบริษัทแม่ในต่างประเทศนะคะที่ต้องการที่จะเรียกว่าลดสัดส่วนการถือหุ้นในภูมิภาคอื่นๆที่มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ใหญ่สำหรับเขาในสายตาเขานะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
อืม ครับ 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 เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าใครจะเข้ามาแทนโนวาสโคเทียถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นนัยยะที่ส่งผลต่ออนาคตของ ที แคป ทุนธนชาติ
ค่ะค่ะ
นะซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของทาง T-Bank ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับ มุมมองของทาง เอเชีย Plus ที่มีต่อ ที แคป ทุนธนชาตินะครับ ซื้อถือหรือขายครับ
ซื้อค่ะ
ราคาเป้าหมายครับ
ราคา สี่สิบหกจุดห้า บาทค่ะ
ซื้อ ที แคป นะครับ ด้วยราคาเป้าหมาย สี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ค่ะ
แล้วระดับราคาในการเข้าซื้อล่ะครับ
อู้ตรงนี้ถูกมากค่ะ
<laughs>
Price to book เนี่ยไม่ถึงหนึ่งเท่าด้วยนะคะแล้วก็ได้ปันผลด้วยนะคะก็จ่ายค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ yield ปีหนึ่งเนี่ยก็เกิน
ครับ ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ dividend yield
อืม สำหรับตัวทุนธนชาติ ที แคป นะครับ
ค่ะ
ราคาแถวนี้ซื้อได้ก็ประมาณสัก สามสิบแปด บาทนะครับ
ค่ะ
สามสิบแปด บาททยอยเก็บได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
จะฝากกลยุทธ์ จะฝากคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงก์เชิญครับ
ก็เชื่อว่าแบงค์เนี่ยได้ปรับฐานนะคะแล้วก็รับรู้เรียกว่าปัจจัยลบปีที่แล้วเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแม้ปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โตหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปเทียบกับ sector หลักอื่นๆในตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่า ไอ ซี ที พวกนั้นที่มีความผันผวนมากกว่าเนี่ย
อืม
ก็เชื่อว่าแบงก์เองมันคาดเดาได้นะคะก็น่าจะเป็นอีก
ครับ
sector หนึ่งที่ให้ผลตอบแทนกับนักลงทุนเนี่ยเราเชื่อว่าปีนี้แบงก์จะกลับมา outperform แน่นอนค่ะ
ครับ หุ้นเด่นในกลุ่มนี้ในมุมมองของ
ค่ะ
เอเชีย Plus ก็ได้แก่ K-Bank ธนาคารกสิกรไทย ราคาเป้าหมาย สองร้อยสี่สิบ บาท และ ที แคป ทุนธนชาติ ราคาเป้าหมาย สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ คุณอุษณีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ คุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสนะครับให้เกียรติมาคุยมาวิเคราะห์หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์และก็ฝากหุ้นเด่นไว้ด้วยนั่นก็คือ KBank กับทางด้านของ ที แคป นะครับเอาไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน